แต่ท่านเห่าท่านเหรอ
พิเศษครับเชิญนักกีฬาทีมสังกะบือนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลา บี พี ซีเกตสีมาในเสื้อสีน้ำเงินเกงสีดำ นะครับส่วนทีม พี เป็นจะรับนะครับมาในชุดเสือ ทีม บี เอ็ม พี เบญจลักษ์นะครับนำทีมโดยท่านผอจิตรกรป้องกันนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคาน
โอ้
ท่านสิทธิเทพพันศรี
คุณเป็นตลาดเตะนะเพจ
นะครับเรียกว่าตัวแทนหนึ่งเดียวจากเบญจลักษ์โรงเรียนบ้านคำกลางนะครับวันนี้แล้วก็ พ่อบ้านงานในวันนี้นะครับท่านอรรถรสสุดฤทธิ์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมนะครับเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับถ่ายภาพนะครับ ผู้บริหารกลุ่มเบญจลักษ์ทุกท่านด้วยนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเชิญถ่ายรูปด้วยครับ
ของเขาคือมีแต่เปรี้ยว
ทั้งสองทีมนะครับรวมถ่ายภาพเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาลุกเลยนะครับถ่ายถ่ายก่อนติครั้งเดียวไปเลย เสร็จก็จะได้แยกย้ายรับประทานอาหาร เอบอลผมมันไหนดอกแต่ว่าไทยลูกเป็นท่าหลายแห่ง ท่านนะครับท่านดรวิชาเกียรบอลนะครับส่งไปที่ท่านผอลิขิตนะครับท่านผู้ในการเขตเราเบอร์เจ็ด หลังมาที่ น้องณนะครับกัญญศักดิ์รัตนคพิมพ์นะครับเจ้าหน้าที่จากกลุ่มบริการ นะพศคนสนิทของผู้ในการเขต เบอร์สี่ครับรองผู้การเขตด้วยนะครับท่านดรคุณอาแผ่นทิพย์นะเพิ่งเดินทางมาจากโรงเรียนโพธิ์สังคุณหารนะครับไปพิธีเปิดกีฬากลุ่มเหมือนกันนะครับทางโน้น ท่านเสร็จพิธีก็รีบมานะครับเพื่อมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ สำหรับทีมบีพีทางเบญจลักษ์นะครับก็ เนื่องจากเสื้อไม่มีเบอร์เลยหูจะแงหูจะแงจะไปไปแล้วจะแค่พอที่ตะวันนี่แหละเจอเขาขาวทั้งหน้านี่ คุณเป็นคุณยังไงกูมูเนี่ย นะครับมี อดีตปลัด นะครับข้าราชการบำนาญนะครับอีก นะครับเบอร์สี่สิบเอ็ด นะครับเป็น พิธีกรนะวันนี้หัวหน้าไม่มา เดี๋ยวข้าว่าเมื่อคืนนี่หนักว่าสิ มาคนเดียวครับกลุ่มนิติกรนะครับก็มาหาเพื่อนนะครับกลุ่มนี้ไม่มีเพื่อนนะครับกลุ่มนิติกรนี่ไม่มีใครอยากไปหาเท่าไหร่จักเป็นอย่างหรอก นะครับท่านพดุงศักดิ์ทองโพสีนะ นะครับนิติกรนะครับเบอร์ เสื้อเบอร์สี่สิบ เบอร์สิบสามปีกขวาทางนี้นะแบ็คขวานะท่านพอทองคำนะครับประธานทีมของเรานะเพิ่งรับตำแหน่งได้หนึ่งสัปดาห์ นะครับหมดเบียร์ไปหลายลังแล้ว วันนี้สนามเล็กกระทัดรัดนะครับดูง่าย อายุสูสีเลยนี่สองทีมนี่ ผู้สาวประตูห่วยไม่ได้แน่นอนนอกบัตรเนาะ สีเหลืองสลายมาเป็นกล้องหลังหรือไม่เป็นกล้องหลังครับ นะ ผู้รักษาประตูนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งไม่ได้มานะ ท่านธงพรศิริศักดิ์ สายขวาลูกนี้สวยครับได้ยินมาโอ้โหนะครับของหลังมาทันนะครับวงพันเมืองนนท์นะครับผู้จัดการเรียนมัสมเขียน อันนี้ก็เป็นจากผู้ทหารกันหลายสาขาอาชีพนะครับเป็นบอลกระชับมิตรบอลร่วมใจกันนะครับมีข้าราชการบำนาญมี ผู้บริหารมีคณะครูนะครับ บอลยังติดที่วงพัน วันนี้สัญญา อย่างกินตัวไปหนึ่งครับ ลากไปนะครับ ยิงโอ้โหนะครับจังหวะสุดท้ายโดนตบ บอลไม่ไปไหนครับ ยังจะนักตัดบอลได้ถ่ายออกมาสวยสวยนะครับท่านดีประหลัด ปักลูกนี้นะครับหาที่จิตรกรป้องกัน เออ คือคือทำไมเป็นบ่าวครับแปะลบสีแลนแซงเขา ว้าว จากผู้ในการเรียนบ้านน้องงานะคุณพี่จิตรกรป้องกัน แม่ถ้ารับสวยคุณพ่อน้องเขาไปเซ็นมาเป็นพี่โกเนาะคุณจิตนั่งย่อลงก่อนนะ บอลมาทางบ้านไวมากนะครับสงสัยผมรู้จักชื่อแล้วบอลเลยมาทางนี้ ท่านปลัดสุภักดิ์สมภูมิปืนนะครับออกไปกลางนั้นตอนนี้นะครับจ่ายกันสองสามจังหวะนี้ถึงแน่หน้านะครับ นี่ยังไม่มีการเปลี่ยนตัว โอ้ยผ่านเสาไปนิดเดียวแม่แล้วเปิดแม่นจริงๆนะครับไม่ต้องโดนแล้วครับเปิดใส่หัวเลยลูกนี้ โอ้โห คนยศใหม่นี่จำอะไรไม่ซื้อ โรงเรียนทางโค้งนะครับทางโค้งนะอันหนองงูเหลือม เป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งของทางเบญจลักษ์ก็ว่าได้นะครับหนองงูเหลือม อันนี้พดุงศักดิ์ออกมาที่ชุดนี้ตัวยิงโอ้โหเสาแรกเซฟไม่ได้นะ แต่ผู้รักษาประตูที่น่าเป็นอดีตนักกีฬาแน่นอนนะครับดูลักษณะท่าทางการเล่นบอลนะครับการรับบอลขว้างบอล ลูกนี้เบียดกินตัวไป เอาเข้ากลางมา ลูกนี้ไหลไปสัญญานะครับไม่ได้หลุยนะครับลูกนี้ ส่งคืนมา ยังพลิกยิงไม่ได้นะครับ ตั้งเสาแล้วกัน ผมจะรับได้บอลมานะครับโอ้โหยังไม่ได้ยิงขนาดจะดีนะครับมีลูกเมื่อกี้เบียดเสานิดนึงนะครับได้เซฟ สูงขึ้นมาสวยครับทัพวัดสุภาพว่ายังไงลูกนี้เบียดมาดูสันครับไม่มีจังหวะยิงนะครับ โอ้โหลูกนี้นะครับ
เข้าโอ้ย
ในหลายกลุ่มนะครับ ทางขุนหาญก็จะมีกลุ่มเรียนตกวิจารณ์นะครับ ทางตำหนักไซนะครับก็จะเริ่มแข่งขันวันจันทร์นะครับ ตำหนักไซกับทางขุนหาญนี่นะครับท่านสัญญาศรีสุขในทางตำหนักไซนะครับมาที่ดรปีชา ตะวันลูกนี้โอ้โหมาลูกวันโทมัส ส่งตรงตรงนะครับ
ไม่ข่าวหัวได้ป่ะ
เอาไหมเอาไหมส่งไหมนะส่งตรงเลยนะท่านขอเขตบอลทูกลับขึ้นมาต่อเพื่อนก่อนนะครับออกบอลกันง่ายๆครับขึ้นไปแล้วครับ วนมาหลังท่านขอเขตน็อกหนึ่งนะครับ ทางขวาเป็นยังไง ที่ ที่เราพักบอลขึ้นสูงไม่หมดเอ้ยคือที่เราเข้าไปครับโตตรงมาตรงออกมาแล้วลูกนี้หลังติดที่พงศักดิ์ นิติกรเกตมาที่พอสัญญา จากที่ไปก็มี
หนึ่งร้อยเมตร ไปสองร้อยเมตร
ที่พักสวยงามนะครับพักผ่อนหย่อนใจ ถึงจะขึ้นทางก็น่าจะค่อยลูกนี้ยังติด
สองร้อยเมตรประมาณก็แต่ตรงนี้ ถึงประมาณ
ถึงจะว่ากันครับท่านไปกับ ปีต้องกัน
บอกเอาใครบอกผู้นั้นวิ่งเป็นยังเป็นยัง
หลังไป
เออเออเป็นยัง
มันมันแน่นๆทางซ้ายไปทางขวา
เออแป๊บไม่แย่ใช้คุณนักไอ้ วัน ร้อยสองหูค่ะ
สนามมันเล็กนะครับแป๊บเดียวถึงหน้าประตูแล้วเดี๋ยววันนี้ครับขึ้นไปทางโอ้โห มองไม่ทันนะครับตรงนี้ ยิงเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อ เป็น สมาชิกพัฒนศิลป์นะครับสำหรับอะไรที่มามีหลายท่านนะบอกหลายท่านนะ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ นะแก๊งพัฒนศิลป์เขาว่านะครับ นะก็จะสนิทกันนะครับเนื่องจากต้องอาศัยนอนบ้านกันบ่อยครั้งนะครับเมียไม่ให้เข้าบ้านก็ไปนอนบ้านคนนั้นคนนี้บ้างนะครับสลับกันไปนะครับ ก็จะรู้จักสนิทสนมกันดีนะครับสายพัฒนศิลป์ ท่านรองยุทธนาเนี่ยก็อยู่พัฒนศิลป์เหมือนกัน ยังไม่ออกนะครับ น่าจะออกอยู่เส้นที่สามนะครับ เปิดยาวลูกนี้โอ้โห ตอนนี้สกอร์ก็ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาเตะกันครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับน่าจะสองครึ่งเพียงพอนะครับสำหรับแมตช์นี้ วันนี้ก็กองชมกองเชียร์หนาตานะครับสำหรับกลุ่มโรงเรียนเบญจลักษ์นะครับ กีฬากลุ่มนะครับมีทั้งผู้ปกครองคณะครูและก็นักเรียนนะครับวันนี้ร่วมแข่งขันกีฬากันอย่างหนาตา ร้านค้าต่างๆนี่ก็เต็มนะครับ สายตรงนี้เส้นพันสีโอ้โหนะครับเรียกว่ากองหลังมีมีคนเดียวนะครับกองหน้ามีสองคน จะเอาประตูคืนให้ได้ว่าอย่างนั้น มาที่พดุงศักดิ์ มาที่พี่ทองคำครับ มีกัญญาศักดิ์ เปิดนะครับมองมาโอ้โหนะครับ บอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของทางเบญจลักษ์ อันนี้ก็ผ่อนเกมลงไปทั้งสองทีมนะครับ มาที่สินแจ้เป็นสี ผ่านนะครับรอจะพลลูกนี้พลิกไม่ได้นะครับโดนประกบเร็ว ตอนนี้รันทิพย์มาลงมาเล่นหลังนะครับ เห็นว่าสกอร์ไม่สูสีผมว่าเลย ถึงน้ำอะไรได้ถึงน้ำอะไรได้ถึงน้ำมาเป็นสิลงเลยนะพอแซกนี่ เพื่อให้เกมสูสีขึ้นทันว่า เสียงนกหวีดในตัวหลายสนามมาก
นิดเดียว ออกแล้วออกแล้ว
แฮนด์บอลนะครับ รถคันนี้เขาป้ายขาวนะครับคุณไม่เป็นไรนะครับป้ายแดงนี่ ไปขยับด่วนเลยครับ
โอ้คนผ่านไปได้
นะครับนิสสันป้ายแดงนะครับกอไก่หนึ่งสองสี่สาม ต้นปีชาออกซ้ายไป อัญญา เปิดลูกนี้ มามันผิดออกไป เรียกขึ้นมามาที่เสียพันสี่ เปิดจังหวะเดียวข้ามมา ออกขวา บอลยังไม่ออก เรียกว่าโยนไปซ้ายทีขวาทีไม่มี ขนาดเส้นขึ้นมาอัญญาสีสุขตอนนี้สี่ต่อสี่สี่ต่อสามนะครับอันขอเขตดีจังหวะเดียว บอลมันลึกไปหน่อยนะครับ ตอนนี้หอทองก็ดันมาเล่นได้แล้วหมดเวลาในครึ่งแรกว่าอย่างไร นะครับเส้นมันเยอะนะครับไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนักกีฬาก็งงเหมือนกันนะครับ นะครับในจะสนามเราใช้ประโยชน์หลายนะครับทำหลายอย่างนะครับ นี่ไม่มีเปลี่ยนออกว่าท่าน เตะกี่ชั่วโมงก็เตะได้นะครับท่านดรวิชานี่ถ้าได้ลงแล้วไม่ออกนะครับ นายฉายาร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่งเลย ตะพลสุรวิทย์นะครับเจ้าภาพสงสัยไม่ตกลงอะไรต่อช่วงพักครึ่งผมไปคุยกันอยู่ มีซัมจริงอะไรกัน มีดรยุทธนา
พาไปอีกหนึ่งประตูนะ
เบญจลักษ์ตัดบอลได้แล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าครึ่งหลังนี่บอลส่วนใหญ่เป็นของทางเบญจลักษ์ ทีนี้มาสิยิงไป โอ้เรื่องนี้ยังตรงตัวนะครับ
สี่สาม
สำหรับสีแดงพันสีนะคู่การต้องผ่านก็เป็นทีมต่อเป็นตัวหลักของทีม พี ซี เค สี่เหมือนกันนะครับ เรียกว่าไปแล้วและเก้าสิบของการแข่งขันเลยก็ว่าได้นะครับสัญญาณที่สุดแก้บอลมา
สี่
อรทิมาศ
สี่
ตรงนี้รอดเป็นจังหวะ ไปเป็นนนขึ้นหลังมา เปิดสาดโด่งขึ้นมา บอลต่อนะครับ สัญญายังเก็บบอลได้ ว่าไป ไม่จ่ายนะครับวนมาทางด้านซ้ายมาที่วงพันเวียงนนท์จังหวะเดียวนะครับไม่เข้าใจกันตรงนี้
สี่
พิจารณาการบอลไปได้นะครับมาสิเจ้พันศรี อัธพลสุวิทย์นะครับท่านรองอัธพลนะครับท่านรองพล นี่ไงโอ้โห ครับข้ามผ่าน ปีสวย
หก
ยิงไงไม่โอ้โห วันนี้ก็ได้ช่างภาพนะครับถูกขอจิตจากโรงเรียนบ้าน น้องปกโทนผมบ้านยัง บ้านยัง บ้านโนนสำโรงครับภาคผิดนะครับเมื่อกี้ต้องขออภัย
แข่งขันฟุตบอลศึกษานุบาลเบญจลักษ์นำไปสองประตูต่อ
บอลอะไรเป็นสำโรงเอาบอลสำโรง บอลเป็นน้องเท่ครับบ้านโนนสำโรงแล้วขอจิตพิจกร พนักงานนะครับแต่ก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับเคยอยู่ที่โนนสำราญ แล้วซื้อแม่เขาอยู่ใกล้กันเนาะ แถวนี้ก็เจริญนะครับเราไม่เจริญมันมีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับไม่ธรรมดานะครับ
สิบสอง
แต่ทางอื่นเขามีสวนทุเรียนแต่ทางนี้โรงงานอุตสาหกรรม จริงเลย ผู้ศึกษาเป็นต้นกันเลยโอ้ยท่านเสียดอกเลยนะที่ยิ่งเอายิ่งเอาปานนี้
หรือถือว่ากัน
ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีนะครับเดินไปสองหนึ่งนะครับตลอดศรีราสาร แล้วก็ท่านประธานกลุ่มโรงเรียนเบญจลักษ์นะครับ ท่าน ภานุวัฒน์บุญแสบนะครับบอกว่านั่งให้กำลังใจข้างสนามนะครับ รวมทั้งท่านผอเขตและท่านรองผอเขต ท่านผอเขตนี้ก็เป็นประธานที่ปรึกษา เป็น ฟุตบอล วี พี ซี เก สี่นะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยดำริของท่านผู้ว่าการเขตนะครับท่านวิจิตร เพ็งประสิทธิพงศ์นะครับก็ให้ จัดตั้งทีมฟุตบอล นะครับเพื่อเล่นกีฬานะครับ จะได้ออกเยี่ยมเยียนนะครับจะได้รู้จักกันว่าอย่างนั้นนะครับเวลาทำงานก็จะได้ประสานงานกัน อย่างราบรื่นนะครับส่งผลดี นะครับจากการบริหารงานท่านว่านะครับได้ทั้ง สุขภาพดีนะครับได้ทั้งงาน ว่าอย่างนั้นนะครับกินจะได้กับได้ ส่วนกีฬาเสร็จแล้วคุยกันเสร็จแล้วทำอะไรก็ค่อยว่าอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้น ไม่ได้ยิงเลยนะครับครึ่งหลังมานะครับอนุศักดิ์ลงไปแล้วนะครับตอนนี้มาที่ทำรอง นัทที่นัทประสิทธิ์นะครับ มาที่ ดร ปิชาใกล้โอ้โห ลงกินใกล้เคียงครับจนเสา มาที่ชิคกี้พายสีแผงลูกนี้ไม่มีน้ำหน้าครับบอลนะครับจอดดแล้วข้ามไปยังไม่ยิงเลยนะ จะเอาแบบโล่งๆว่าอย่างนั้นนะครับลูกนี้ หลายติดไปหมดว่าอย่างนั้นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีคนว่าไม่ใจว่าคือหลายเนี่ย ดูเต็มสนามไปหมดนะครับครึ่งหลังยืนตรงไหนจริงตรงไหนก็มีสีเหลืองนะครับ อันนี้พอสัญญานะครับเติมเกมไปแล้วครับตอนนี้ห้าต่อสามครับเป็นยังไงเข้าขวายิง สวยงามโอ้โห รับหลอกยิงเสาสองนะครับแต่ซ้ายยิงขวาครับ การทำประตูได้ในรอบหลายนัดนะครับท่านดรปีชาวัตวีนะครับหลังจากที่เติมเกมบุกขึ้นไปนะครับ ในสองที่ต่อ โนสูงก็ยิงโหนักกีฬาผมไม่ได้ไปนะครับโนสูงก็ได้ติดภารกิจ โอ้ยิงสองนัดติดต่อกัน ไม่ธรรมดานะครับเรียกว่าคืนฟอร์ม หลุดเข้าไปก็ไม่ยิงนะเมื่อกี้นะครับเรียกว่าอ่อนให้ว่าอย่างนั้น เป็นกำลังใจแล้วตอนนี้มีขึ้นขึ้นมาแล้วนะครับ วงพันเป็นนอนแล้วขึ้นหลังไป ศักดิ์ส่งไปที่คุณพี่ทองคำนะครับประธาน ทีมนะครับทองคำรักษาวงศ์นะครับผู้บริการโรงเรียนบ้านพานนะครับยังดันไปต่อนะครับเรียกว่าไม่ต้องเลี้ยงหลบนะครับเลี้ยงชนไปเลยว่าอย่างนั้น เล่นต่อไปเลยแหละ ที่พูดทำประตูที่สองครับท่านผู้ชมอีกแล้วสองครับ โอ้โหนะครับโดนจังหวะสุดท้ายนะครับมันพลิกไม่ได้นะครับโดนตัดบอลไป ตอนนี้พับเกมบุกขึ้นไปแล้วนะครับยิงได้ บอลโมเมนตัมไหลมาทาง บี พี ซี เกตสี่ไหลไปลูกนี้สัญญาว่ายังไง ได้ลูกนี้โอ้โหนะครับมันตัดหลังนิดเดียวนะครับลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะครับจังหวะ มีแต่ลูกแบบสุดยอดนะครับแต่เขาทำนะครับเลี้ยงกินตัวไปแล้วครับตอนนี้ และหลบที่ใดครับทีเจกันสีเข้าขวายิง บอลยังตรงครับสุสานสุเซฟบอลปิ้น เข้าประตูไปนะครับโอ้โห บอลมันมีสุดสายสปินนะลูกนี้ เขาไม่ได้มาลูกนี้วะ แต่ว่าแดดก็ยังใส่หมวกอยู่ สามประตูต่อสองนะ อีเสมอแป๊บเดียวนะครับทางมันจะขึ้นนำอีกแล้ว มาดันขึ้นมาแล้วนะครับ ทีมกลางสนามอนุศักดิ์ ไอ้บรรทุกศักดิ์ทองโพสีนะครับกินก่อนลากขึ้นมา จังหวะสุดท้ายนะครับแหมนะครับติดนะครับตอนนี้โตกลับเร็วนะครับเบญจลักษ์ขึ้นมานะครับตอนนี้ สี่ต่อสามเปิดบอลที่สองสองเข้าวัดตรงนี้โอ้ยบอลลึกไปนิดเดียวนะครับ หมุนไม่ถนัดนะครับ ที่เราทำเอาขึ้นมามองหาเพื่อน จ่ายเข้ากลาง พลิกไม่ได้นะครับโดนกดดันแล้วครับลูกนี้บอลเป็นของเบญจลักษ์อีก ที่แยกภาษีว่าไง จังหวะสุดท้ายนะครับโอ้โหลูกนี้ชัดเจนนะครับไม่ยิงนะครับ มาที่กัญญศักดิ์เลี้ยงขึ้นไปอีกยิงไปโอ้โห ไหลเข้ากลางมาที่ไทย ออกซ้ายก่อน ไปข้างยิงก่อนเลยโอ้โหแต่ละลูกนี่มัน แม่นะครับมันไม่มีลำดับแล้วเรียกว่าลูกยิงเลยครับตรงนี้ เหลืออีกสองนาทีว่าอย่างนั้น
ไข่สาคู
ครึ่งหลังนี่บอลส่วนใหญ่ก็ตกไปของเบญจลักษ์นะครับเอพีเบญจลักษ์ เรียกว่าตัวจริงลงครึ่งหลังเลยนะ บอลกันสวยนะครับเล่นบอลกันเต็มสนามดีถึงยังทีที่ท่านนิติกรท่านประดุงศักดิ์ บอกว่านี้เอามาที่ดรยุทธนาลงมาอีกครั้งหนึ่ง หลอกไปนะครับขวางบอลมาสวยนะครับกัญญศักดิ์ว่ายังไง บอก ได้เลยโอ้โหนะครับปุ่มมันแคบไปแล้วนะครับผู้สาตัวก็ดักเก็บกินลูกนี้นะครับยิงไม่แรงเท่าไหร่ด้วยนะครับลูกนี้ ทีม วี พี ซี เอ ซี เนี่ยถ้าพูดถึงก็ทำเกมก็ดีขึ้นนะครับนะก็ได้ยิงตรงกรอบขึ้นนะครับแต่ทางเบญจลักษ์นี่ยิงขึ้นทีหูพิตาเลยนะครับในครึ่งหลังเอง สงสัยแข่งเสียต้องตรวจโดบแล้วนี่ ที่คุณพี่ทองคำลากขึ้นไป ถ่ายขวางไปหนึ่งจากแถวสองผ่านมาจ่อจ่อยิงโอ้โหนะครับมันไม่มีล้ำหน้าแล้วลูกนี้นะครับ นะครับจ่ายเข้าไปลูกนี้ ยิงจ่อจ่อว่าอย่างนั้นนะผู้รักษาประตูก็ เอาไม่อยู่นะครับตอนนี้สี่ประตูต่อสาม งานข่าวก็เป็นการแข่งฟุตซอลของน้องๆนักกีฬานะครับเรียกว่าตอนเที่ยงก็ไปพักกันเลยนะครับ ตรงนี้พลิกจังหวะสุดท้าย ยังไม่ได้ยิงนะครับยังพลิกไม่ได้ จะเข้าขวาล็อกหนึ่งจังหวะสองจังหวะ โอ้กองหลังกันไปไป ยังคุกคิกคุกคิกกันอยู่นะครับชิงไว้ชิงพลิกกันอยู่บอลหยิบตัวมาได้หนึ่งครับไปขึ้นมานะครับไปในลูกนี้สีแดงสีแต่วันคือ ลุกนะครับสี่คนโอ้โห เป็นยังไงลูกนี้มันผมสั่งมาช่วย ยังหมุนอยู่ยังหาอย่างนี้ได้ยิงได้โอ้โหแสงหน้า เข้าข้อดีๆครับลูกนี้ นี่คือเป็น action สุดท้ายนะครับของเกมนะครับประตูที่ห้าแล้วก็ไหว้ ขอบคุณขอโทษขอโทษกันนะครับบอลกระชับมิตรนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมเลยนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามีค่านะครับให้เกียรติร่วมเตะฟุตบอลนะครับกระชับมิตร ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสองทีมด้วยครับ ครับขอเชิญพักผ่อนนะครับแล้วก็เชิญรับประทานอาหารนะครับทางเจ้าภาพก็ได้เตรียมอาหารเที่ยงวันนี้ สำหรับ แขก